ตามคำเรียกร้องนะคะสำหรับโชว์ของ T-Pop Stage และศิลปินวันนี้ก็คือ
อารีนา
อารีอานา <laughs> ล้อเล่นอารีนา
ไม่ใช่
นะคะเป็นศิลปินไทยที่เป็น
ใช่ค่ะ
T-Pop อยู่แล้วก็เป็นกระแสอยู่ทุกวันนี้นะคะ
อืม
กับซิงเกิลที่เขาปล่อยมา สอง เพลงนะคะ ก็มี Come Get It Now ตึงตึงตึง แล้วก็มีอีกเพลงหนึ่งก็คือ Move On
ใช่อ่ะ
นะคะ ที่พวกเราทำ react กันไปแล้วเนาะสำหรับวันนี้เขาได้มา perform สองเพลงเลยบน T-Pop Stage ก็เดี๋ยวจะไปดูว่าเป็นการดู performance ครั้งแรกของวงนี้สำหรับ่
ใช
เราทั้งคู่นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูน้องๆ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ กับการขึ้นเวทีป่ะ
อารีนะ
โอ้โห
อ่า
แสงดีมาก
อืม
อือหือ
ว้าว ดนตรีขึ้นดีเนาะ
อืม
เป็นโซโล่ไปก่อนอ่ะอ่ะอ่ะ
เออ
สวย
โอ้โห
inner ดีมาก inner ดีมาก
เออ โอ้
เออดีอ่ะ เฉียว
อ่า ดี
เออดีเนาะเปิดได้เต้นก่อนเนาะ
เออ
เออ
ว่าสั้น
Come get it now
จริงๆมันเป็นเพลงที่ติดหูไปแล้วนะ
อ่า เออ
ตอนเนี้ย
Look at me now.
อือหือ
ไม่ต้องใส่ใจเดินเข้าไป tell 'em now แค่เรามั่นใจ (wake up) ใครจะว่าไง
โอ้ย perform ดี
เออ
เรื่องของจิตใจมันไม่มี rules break it, blow it, mess it 소리쳐 shout it out 축제는 이제부터가
อื
เอ้ยสัก
시작
ม
주인 공이 되는건 easy for me.
เกาหลี
Oh show me show me yeah. Showให้ เค้ารู้ เค้ารู้เสะ ก็แค่ come and get it eh ระเบิดไป bomb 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 bomb
เออประมาณบัมบัม
มันไปตามที่ใจต้องการ อย่าให้มันค้างคา
โชว์ดีนะ
อีกความรักและความฝันเป็นสิ่งที่ใครๆต้องไขว่คว้า
สวยอ่ะ
So why don't you อยากให้เธอก้าวข้ามผ่านไป สิ่งที่มันขวางทางที่เธอ
อืมดี
น่ารักอ่ะคนเกาหลีอ่ะน่ารัก
แค่ไปสนไปแค่ฝันไม่มีใครรั้งเธอได้ never forever
มา
Come get it now โอ้
Don't let it down.
อืม
Just shoot it and dance. 고민은 no, 걱정은 no, 아무 쓸모 없어. 오늘은 다 즐겨봐도 Just shoot it and
ที่จริงเพลงนี้มันแอบเหมือนเพลงเกาหลีไปเลยเนาะ
เออ
Party up all night. That's all we need. To party up all night. Dance up all night. Party up all night.
เพลงดีอ่ะ
That's all we need. Just shoot it and Tell me what you really want. Ayy, tell me now, 솔직 히
โอ้เท่เท่ท่อนเนี้ย
เท่
누군가 I wanna be. Ayy, I'm sick of all the jealousy. Uh. ไฟข้างในตัวมามองเห็นในตาปล่อยมันให้ยอมมาแค่เธอเปล่า Let me burn. Love it, hate it ปล่อยมันไป
ชอบท่อนเนี้ย
อืม
ตามที่ใจต้องการ
ใจต้องการ
อย่าให้มันค้างคา
ให้เธอ เมโลดี้มันสวยเนาะ
เออ
อีกความรักและความฝันเป็นสิ่งที่ใครๆต้องไขว่คว้า
แล้วท่าเต้นแบบ ดี
So why don't you
อยากให้เธอก้าวข้ามผ่านไป สิ่งที่มันขวางทางที่เธอต้องเดิน
inner fierce มากเลยคนเนี้ย
จริง
ไม่มีใครรั้งเธอได้ never
เชอแตม
โอ้โหชอบ
เอ
ท่อนนี้โคตรปัง
อ
준비해 Let me make you upside down. All day, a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 ll day. Come get it now.
อืม
Don't let it down. Just shoot it and dance. 고민은 no, 걱정은 no, 아무 쓸모 없어. 오늘은 더 즐겨봐도 Just shoot it and dance up all night. Party up all night. That's all we need. To party up all night. Dance up all night. Party up all night. That's all we need. Just shoot it and
Just shut it down
ว้าว
ว้าวจบดีอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห จบเหมือนเทปยาแล้วก็จบไป
เออแทบยาน
เทปยา
แก่มาก
แย่มากเลยอ่ะ ดี
สรุป เอ็ม วี อะถ่ายที่เกาหลี
ใช่
แค่เป็นคนที่เขาไม่รัก ก็เป็นได้แค่เพียงคนที่ต้องรอ
เฮ้ยร้องดีนะ
ฉันรู้ว่าเป็นยังไง โอ้ว่าเป็นยังไง
อืมลองสดนะ
ร้องดี
แต่ถ้าหากมันนานเกินไป
อืม
หากว่าใจมันทนไม่ไหวเมื่อไร
อืม
อืม
มันก็คงต้องหยุดและต้องพอ
เสียงหวาน
ฉันว่ารอแค่คนที่ไม่รักเธอ คงไม่เจอบางคนที่เขารักจริงเธอเมื่อไร I'll be standing, standing, waiting for you อย่าไปแค่เลยคนที่ไม่สนใจ ไม่เป็นไรฉันคอยตรงนี้ไง It's gonna be okay ไม่ว่าต้องไปแค่เลยคนที่ทำให้เธอต้อง
อืม
ลองดี
ร้องไห้ So move on,
เออ
move on.
แล้วมีท่าเต้นเบาๆแบบดีอะเนาะ
Let me hold your hands until your tears wash away.
ชุดกุชชี่อันนี้ สวยมากเลยอะของน้องคนที่ร้องอยู่อะ
So move
น้องพริม
เออ เอ๊ะชาแนลหรือกุชชี่วะเออเหมือนจะเป็นแบบชาแนลหรือไม่ก็ชุดกุชชี่
บางทีเธอต้องเจ็บต้องช้ำเขาก็ยังมาสนใจเธอบ้างไหม So just let it away, oh let it away.
อ
เอ้ยืท่าดีอะ
ม
คนที่เธอควรจะดูแล คนที่ควรไปแค่นั้นไม่ใช่ใคร
compose อะไรเงี้ยดี เสียงดีกันนะ
ไม่ใช่เขาแต่
อืม
เสียงใส
เป็นตัวเธอ สมมติเราแค่คนที่ไม่รักเธอ คงไม่เจอบางคนที่เขารักจริงเธอเมื่อ
ฉันชอบ inner น้องนี้มากเลยอะ
เขาแบบส่งถึงเนอะหน้าตาอะไร
ไร I'll be standing, standing,
เนาะ
เงี้ย
waiting for you. อย่าไปแค่เลยคนที่ไม่สนใจ ไม่เป็นไรฉันคอยตรงนี้ไง It's gonna be okay.
รอบนี้ก็ดี
ไม่ว่าต้องไปแค่เลยคนที่ทำให้เธอต้องร้องไห้ So move on,
ชอบอันเนี้ย
move on. Let me hold your hands until your tears wash away.
นี่ก็ inner ดี
So
จริง
move on, move on, move on. อยากให้เธอหันมองเธออื่น babe. Yeah you
เท่ตรงเนี้ย
yeah you แม้เธอรักแต่เขาไม่เคยรักเธอเลยพอได้แล้วกับคนที่ใช่ไหม I don't wanna see you cry. ไม่น่าต้องไปแค่เลยคนที่ทำให้เธอต้องร้องไห้ So move on, move on. Let me hold your hands until your tears wash away. So move on, move on. I don't wanna see you cry, wanna see you cry, no. Wanna see you smile, wanna see you Smile, baby. Move on.
อืม
อืม
I don't wanna see you cry, wanna see you cry, no. Wanna see you smile, wanna see you smile, baby.
อืม
สลับกันคอรัสนะ
Move on,
Move on ว้
move on.
น่ารักว่ะ
าว
เออลืมยิ้มขอยิ้มหน่อยเออ
ยิ้มละยิ้มละยิ้ม สวยสว
สวยน่าร
ยเอั้ย
ก เออ
จบไปแล้วนะคะกับโชว์ T-Pop Stage ของวง AR3NA นะคะสองเพลง Come Get It Now กับ Move On
Come get it
ตึ๊ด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 
เป็นครั้งแรกที่เราได้ดูโชว์ performance น้องต้องถามความรู้สึกก่อนว่ารู้สึกยังไงกันบ้าง
สำหรับเรารู้สึกว่าน้องทำออกมาทั้งสองเพลงอะได้ประทับใจเรามากนะเรารู้สึกว่าน่าจะเป็นเวทีแรกเลยไหมที่เขาได้มาโชว์แบบเต็มๆอะหลังจากที่เขาปล่อยเพลงมาเพราะเขาปล่อยเพลงในช่วงยุคโควิด
อืม คือเหมือนเขาเคยโชว์ใน YouTube เขาช่องเขาไปแล้วเออ
อ๋อแต่มันไม่ใช่เป็นเวทีแบบเป็นเวทีแบบนี้ไงเอออันนั้นมันเป็นการแบบอัดในสตูอะไรอย่างเงี้ย่เนาะแต่นั้นมันเหมือนเป็นเวทีของเขาครั้งแรกจริงเป็น
เออเป็นรายการอะไรอย่างเงี้ยนะมั้ง ใช
stage เป็น stage อันแรก
เออ ที่ออกมาสื่อสายตาประชาชน
ใช่สำหรับเพลงแรกอ่ะเราว่าเขาทำออกมาได้แข็งแรงนะแต่เราอะชอบตอนเปิดตัว
ที่มี intro
ที่เต้นโซโล่เออมีอินเออเป็น intro เต้นแต่ละคนแล้วก็แบบเป็นเต้นรวมๆอะไรเงี้ยเราว่าเปิดโชว์ออกมาได้ดี
อืม
ทำให้เราแบบเหมือนแบบอยากดูว่าเขาจะทำอะไรต่อ
อืมอืมอืม
อืมเป็นการ intro ที่ดีน่าสนใจ
ได้ได้ represent character ของเออแต่ละคนด้วยแหละว่าพอพอแบบ
อ่า
intro เหมือนกับลายเต้นถ้าเต้นที่
อืม
represent ออกมามันก็จะเอาส่ง inner ของแต่ละคนออกมาด้วย
อ่าจริง
เออก็จะได้เห็นว่าเออมินซอน่ารักยังไงพีมน่ารักยังไง
เชอแตม inner fierce มาก
เอออะไรอย่างเงี้ ย แม้กระทั่งตอนจบลืมยิ้ม ลืมคือคือมันกูกลัวกูเป็นนะกูเป็นคนหนึ่งที่แบบถ้ามันไม่ชินกับการมีกล้องอะเนาะมันก็จะมีความแบบลืมลืมอ๋อลืม
เออ อืม ยิ้มหน่อยจบแล้วไง
เออนึกออก
เข้าใจได้เพราะว่าแบบทั้งเพลงมามันต้องใส่ inner แบบนั้นล่งไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช เฉียดเฟียด
เออแล้วพอมาเริ่มเป็นเริ่มต้นเพลง Come Get It Now อะทั้งเพลงเนาะเราว่าน้องทั้งสามคนอะทำออกมาได้แข็งแรงในเรื่องของการเต้น
อืม คือคือเราจะบอกว่าเรารู้สึกว่ามันไปคำว่า international ไปแล้วอะ
อืม
คือความสามารถอะไรอย่างเงี้ยคือการร้องอะเราว่าเราไม่เราไม่ติดหรอกเพราะว่าคือวันนี้มันเป็นเพลงเร็วเขาสามารถจะ
อืม
lip sync หรือจะ pre-record อะไรก็ได้แต่ว่า
อืม
เพลงเร็วมันต้องเต้น
ใช
ฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องดูคือเออลายเต้นที่เขาเต้นออกมามันส่งพวกเขาไหมซึ่งจริงๆลายเต้นทั้งหมดของโชว์วันนี้ก็คือส่งทั้งวง
่ อืม อืม ใช่
คือทุกคนดีในแบบของตัวเองแล้วพากันไปพากันไปด้วยกันด้วยนะไม่ได้แบบว่าเต้นคนละแบบทิศทางด้วยนะ
ใช่ ใช
เออ่คือก็คือมาด้วยกัน
ใช่ใช่มาด้วยกัน
เออ
แล้วก็เหมือนส่งเสริมกันไง
ใช่ส่งเสริมกัน
ให้เออพออยู่ด้วยกันมันก็ดีพอแยกกันเต้นเดี่ยวๆมันก็ดีอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ทั้งเพลงอ่ะถือว่าทำได้ดีมากแล้วก็มีแดนเซอร์มันก็เลยยิ่งทำให้ตัวโชว์อะมันดูอ่าไม่ไม่แห้งอ่ะ
ใหญ่อะดูดูโชว์มันใหญ่ขึ้นดูมีอะไรก็ดูเหมือนใหญ่พอๆกับ
เออมันดูใหญ่ใช่
เอ็ม วี อะไรอย่างเงี้ยน่ะ
ใช
เอ็ม วี ให่ญ่มากไงเพราะว่าแบบการตัดต่อฉากเฉิก production อลังการมาก
อืมอืม
ซึ่งโชว์มันก็จะแห้งไม่ได้เพราะว่าเอ็ม
อืม
วี มันมาแบบใหญ่
ใช่แล้วเพลงเนี้ยพอได้มาเป็นโชว์จริงๆบน stage แล้วอะมันเป็นเพลงที่สนุกนะ
เป็นเพลงที่สนุกแล้วติดหูติดปากไปแล้วอีท่อน
เออ ใช่
pre-hook ก็มาแล้วที่ร้องเสียงหวานๆอะ
เออ
So why don't you oh อยากให้เธอเข้าไป
เออ
เนี่ยติดหูแล้ว
เมโลดี้มันสวยท่อนน้องที่น้องพิมพ์น้องพิมพ์ร้องอ่ะ
เออ เออ
ดี
ชอบเราชอบท่อน
เรา inner น้อง <laughs> ดีมาก
พอทุกครั้งที่ที่น้องนั้นมา
ไปตามที่ใจต้องการ
เออ <laughs> น้องใหม่อะ
น้องมา
น้องน้อง inner ดีกันมาก
แล้วท่าเต้นจะเป็นอะไรแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย
ใช่มันเป็นแบบ
เก๋ๆอะไรไม่รู้อะฉันเต้นก็คือมือพันกันนะจ๊ะเออ
เออ เป็นอวตาร วันนี้จะจะเป็นอวตารอ่าอ่าอ่าก็ถือว่าเป็นโชว์ที่ดีมาก
อ่า
แล้วก็ทำให้เราได้เห็นลายเต้นชัดขึ้นจาก เอ็มวี
อืม
แล้วกัน แล้วก็ อ่ะ เราจะบอกว่า costume น้องอะดูลูกคุณหนูคุณหนู
ใช่
คือวันนี้เหมือนเอาคุณหนูแบบมามาเรียนเต้นแล้วแบบเต้นเก่งแล้วก็เลยเอามาเอามา
เออ
perform
เออ
ลุคน้องนั่นแหละ ดูคุณหนูอ่ะ
เออ
อืม
ลุคแต่ละคนก็จะ
เรียนนานาชาติมา
ลุคก็จะต่างกันออกไปเนาะแต่ว่ามันเหมาะกับแต่ละคนอะ
ใช่ใช่ คือ มินซอเนี่ยก็จะมีความเกาหลีจริงๆ เพราะว่าอ่าเขาเป็นคนเกาหลีแล้วนะแต่ costume อะไรของเขาเนี่ยมันดูเป็นเกาหลีนะ
อืม
ดูมีความแบบเออยังยังอิงประเทศชาติบ้านเขาแต่ของเราอ่ะก็จะมีความแบบเออ costume ต่างออกไปนะถ้าถ้าสังเกตดูดีๆคือผ้าการใช้ผ้าลวดลายจะต่างกัน
อืม อืม อืมแต่ว่าชุดที่น้องพรีมใส่อ่ะเรารู้สึกว่ามันก็ออกแนวเกาหลีเหมือนกันมันจะเป็นผ้าแบบที่คนเกาหลีชอบใส่อ่ะ
อืม อืม ใช่ที่ฉันทักว่ามันเป็นชาแนลหรือกุชชี่สักอย่างอ่ะ
เออผ้าแบบนั้นอ่ะมันเป็นเทรนด์มาจากเกาหลีใช่ป่ะเอ่อเพราะมันเป็นผ้าเหมือนเหมาะสำหรับเมืองหนาวไง
ใช่ใช่ใช อืม
เออถ้าใส่เมืองไทยถ้าใส่ชีวิตจริงก็ร้อนอยู่
ประเทศไทยอะเนาะ
เอออากาศมันก็ร้อนไง
ไม่แต่ในสตูหนาว
ใช่เข้าใจเพราะว่าเวลา perform มันก็ต้องแต่งเต็มอยู่แล้ว
มี perform ที่หนึ่งที่จะต้องแต่งโป๊กว่านี้แน่นอนก็คือปาร์คพารากอนร้อนแน่นอน
ร้อน
เออ
ร้อนจริงเอาเป็น outdoor ไง
ใช่ต้องแต่งต้องแต่งตัวน้อยชิ้นกว่านี้นิดนึง
เออ เออต้องต้องอย่าหนาเสื้อผ้า
เพราะว่าเคยเห็นทรินิตี้แล้วไม่ไหวขนาดอยู่ในหอกูยังแบบอึดอัดแทน
เพราะว่าหลายชั้น
อืมเสื้อหนังกางเกงหนัง
เออ แล้วก็แบบมีสูตรทับมีอะไรอย่างเงี้ยบางทีไง
เออเออ ส่งน้องอะเนาะเอาดอก
อ่ะอ่ะกลับมาที่ ARENA มาเพลงที่สอง Move On
อ่าได้เห็นการร้องเขาจริงๆว่าเพลงช้าเขาร้องกันยังไงอะไรเงี้ย
อืม อืม
เรารู้สึกว่าทุกคนเสียงหวานแล้วก็มีความน่ารักของแต่ละแต่ละคน
เออ
เออคือเสียงเขามีความน่ารักกันทุกคนแหละแต่ว่าน่ารักกันคนละแบบ
อืมเสียงใสทุกคน
ใช่เสียงใส
แล้วก็แต่ละคนก็มีเอกลักษณ์เสียงที่ต่างกันนะ
ใช่
ที่เราสามารถฟังแล้วรู้ว่าเป็นเสียงของคนนี้คนนี้คนนี้เสียงเขาจะไม่เหมือนกันอ่ะ
อืม ใช
อืมวิ่ธีการร้องก็ไม่เหมือนกันส่วนน้องมินซอที่เป็นคนเกาหลีแล้วร้องไทยอ่ะถือว่าน้องทำออกมาได้ดีมากนะ
ได้ชัดกว่าเวอร์ชันสตูอีก
เออใช่
เหมือนแบบภาษาไทยชัดกว่า
อืม
อาจจะฝึกเยอะแล้วเพราะว่ากำลังจะออกมาอยู่ สายตาประชาชนอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบฝึกมาเยอะ
อืม
ภาษาไทยชัดเลยฉันเกิดประเทศนี้
<laughs> แล้วเรารู้สึกว่าพอน้องได้มาร้องสดกันอะมันชัดกว่า studio version ที่เราฟังเว้ยคำมันชัดกว่า
ใช่ เสียงก็ชัด
เรา เราแน่นกว่าเสียงแน่นกว่า
อืม อืม
เออเราว่าพอได้มาฟังสดแล้วมันก็ได้อีก feel หนึ่งก็ทำให้เราเราชอบการร้องสดของน้องนะ
ดีเลยแหละ ดีเลยคือมันฟังสบาย
อืม
ต้องบอกก่อนว่าเทคนิคน้องอาจจะยังเด็กด้วย
อืม ใช่
คือมันยังเด็กมากอะให้นึกถึงแอลลี่แล้วกันแอลลี่เองก็เด็ก
อืมพอๆกันอายุพอๆกัน
เออ คือ ad-lib อะไรเงี้ยก็อาจจะยังไม่ได้มีเทคนิคแพรวๆอะไร แต่ว่าฟังสบาย
อืม
เพราะว่าเป็นคนร้องเพลงเสียงใส
อืม
ฟังแบบสบาย
อืม อืมเราว่ามันมันเหมือนกันได้มาดูโชว์ดีๆโชว์หนึ่งเพราะว่าเขาไม่ใช่แค่ร้องอย่างเดียวมันจะมีท่าเต้นที่ไปแบบเบาๆแต่ท่าสวยนะเราชอบ
อืม
choreograph เขานะ
ที่ไปแบบอย่างเงี้ย
ใช่ใช่แบบ
คือเราเราซ้ายขวา
move on แล้วมันก็จะแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยทำยังไงไม่รู้แต่มันต้องทำแล้วให้มันดู
เออ
smooth นะ
แล้วมีแบบว่าเหมือนผายมือไปทางนี้ทุกคนก็ขยับไปทางนี้พอวันนี้มันทุกคนก็ขยับไปทาง
อ่าใช่มันสวยเนาะ
ใช่ คือมันเป็นแบบมันถูกจัดโชว์มาอย่างดีแล้ว
เราว่ามันเก๋
คิดโชว์มาดีแล้วอืม
ถ้าเต้นเก๋แล้วก็ไอ เพลงที่มันเป็นท่อนที่น้องน้องร้องแบบวูฮูฮูฮูยูฮูเราว่าคำที่เขาใส่มาไอ้พวกเนี้ยมันเก๋
เออเออเออ
เราชอบ
มันทำให้ติดหูแล้วเพลงพอขึ้นเพลงหวานขึ้น
เนาะมันทำให้เหมือนดูน่าส่นใจมากขึ้น
ใช คอรัสอ่ะอู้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 อะไรเงี้ยเออ
อืม เออ
เราจะบอกว่าจริงๆแล้วเพลงพอ Come Get It Now อ่ะกลับไปเพลงแรกเนอะเราจะบอกว่าพอตอนที่เรามานั่งฟังอ่ะ เอาจริงๆรู้สึกไม่เหมือนเพลงไทยพอมันมีความเกาหลีเข้ามาใช่ป่ะ
อ่าอ่า
มันเลยรู้สึกว่าอุ้ยเหมือนเพลงเกาหลีมากเลยอ่ะ
เออ
เออแต่พอมีท่อนไทยอ่ะมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออมันก็ยังมีความเป็นไทยแล้วก็ท่อนภาษาอังกฤษด้วย
อืม
เออก็เลยดูรู้สึกว่ามันก็ดูเป็น
อ่าใช่
international ดี
ก็สามภาษานะเพลงนั้นอ่ะเออร้องกันสามภาษา
ก็ถือว่าแบบเก่งมากแล้วมันเป็นภาษาที่ต้องใช้ในปัจจุบันภาษาอังกฤษภาษาไทยและเกาหลีต้องใช้นะเกาหลีอ่ะ
อืม อืม ดูซีรีส์อ่ะกับฟังเพลงเกาหลีใช่ไหม เออเคนชนะ
อาซาอาซา
อาซา อาซากระจ้ากระจ้า
อาซาอาซา
ไปเดี๋ยว
จินจ้า
ชินจ้า รู้รู้แค่เนี้ยแหละเพราะว่าดูซีรีส์
เลย แต่มันก็พูดได้แบบคำคำ เออพูดได้แบบคำคำต้องฝึกไว้อะเนาะ
อืม อืม ก็อยากชื่นชมน้องทั้งสามคนนะคะ วง ARENA ว่าสำหรับช่วงนี้ถือทั้งสองเพลงทำออกมาได้ดี แล้วก็ค่อนข้างประทับใจเราเลยสำหรับเวทีแรกของเขา
อืม
ก็อยากรอดูเวทีอื่นๆด้วยนะว่าแบบจะ
เออ
create show ออกมาเป็นแนวไหน แล้วก็แบบจะยังแบบว่ารักษามาตรฐานของตัวเองไว้ได้ไว้ได้ดีหรือเปล่า แล้วก็จะมีผลงานเพลงอะไรต่อไปให้เราได้ติดตามอีกก็เป็นวงที่น่าจับตามองวงหนึ่งนะคะสำหรับวง
อืม อืม
ARENA
ค่ะก็ลองมาคอมเมนต์กันนะคะสำหรับโชว์นี้นะคะ T-Pop Stage กับวง ARENA ว่าชอบเพลงไหนมากกว่ากันนะคะ
อืม
ก็เรามาคุยกันเยอะๆใต้วิดีโอได้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาเจอ่กันในโชว์ต่อๆไปของ
ใช
T-Pop Stage ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ